สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงบ่ายๆนะครับแรงๆพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็พาพี่น้องเฮาอยู่ให้อยู่นาคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีจักหน่อยนะครับบ่แดดอีหยังกัน ตกเบ็ดติ ได้บ่เมื่อ นะครับเดี๋ยวสิแพ้นี่พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้แดดบ่มีนะครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ เห็นบ่นะครับ เบิ่งเอาโลดนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นช่วงสงกรานต์นะครับก็มาเด้อ ช่วงนี้ก็สิเป็นผักหวานแล้วครับ เริ่มออกนะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ มื้อนี้ก็นะครับ เพื่อนฝูงมายามนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ บ่มีสร้างจักเสียพี่น้อง <laughs> บรรยากาศมันดีโพด นะครับ นี่ เบิ่งเอานะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนกับลิ้นๆนะครับนางตากฝนอยู่ข้าวหนึ่งฝนไปอาลาดอีกแล้วมื้อนี้ นะครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ ผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากนะครับ มาเที่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับ หรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจเอาเต็นท์มานำนะครับ หรือว่าอยากนะครับ อืม ไปนะครับ มาเอาบรรยากาศนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มาได้นะครับ น้ำก็เริ่มไหลแล้วพี่น้องนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ พี่น้อง นะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ กำลังตกเบ็ดกันนะครับตกเบ็ดปลาดุกย่างนะพุ่นวัยรุ่นเขากำลังตกเบ็ดอยู่พุ่นหมานมาบุ่นนี่หมานมาเบิ่ม ได้จักตัวแล้ว ไอ้ว่าพอแล้วไอ้ว่า ชูชกอีกแล้ว อะไรของมันวะ นะครับบรรยากาศดีมากนะครับผม นะครับ ก็จะมีปลาหมอนะครับปลาหมอชูชกอย่างปลาหมอชุมพรนี่ดอกเว้ย
ท้องมันป่องอะ
อืมปลาหมอชูชูชก
ท้องมันแอนอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นหมอชูชกเลยอืมเออ ปลาหมอชุมพร อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกปลาปลาดุกพ่อละหวาบอกเท้าตบว่ะ นะครับ
เจ้ากลับบ้านไปกินน้ำอยู่
ปื้อคืองามแต่ว่า ขายเป็นโลเด้
<laughs> เอาพิเศษมันเป็นงานแรกเนาะนี่
เจ้าลงน้ำมีได้กี่แล้วอ่ะ
ประเดิมเนาะ
โอ้ยคักอีหลีว่าปลาดุกงามโพดปื๊ดไอ้ด้วยพี่น้องเบิ่งด้วย งามงามปลาดุกงามพี่น้องนะครับ บรรยากาศมัน ย่างให้ยายคือบ่เอาเกลือใส่ก่อน โอ้ยเพีย
โอ้ยทีหลัง
บ่ นี่แม่ครูเกลือก่อนเนาะ
โอ้ยอยู่
เช็ดสรเช็ด บรรยากาศมันได้พี่น้องนะครับ
โอ้ยทีหลังก็ได้
ต่อไปกะนี่ครับประมาณนี้เลยครับเรื่องบรรยากาศสำหรับผู้ใด อยากมาพักผ่อนหย่อนใจผมก็จะเลี้ยง
อันนี้เป็นมือประเดิม
เลี้ยงปลาไว้นะครับ หลาย หลายพันตัวละในอนาคตบ่ในอนาคตดอกประมาณนี้แหละครับ แล้วเฮาก็สิมีเตาให้นะครับพี่น้องทานนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็นะครับถ้าผู้ใดอยากตกเบ็ดนะครับเฮาก็สิมีเบ็ดให้เซา ปลาก็สิสั่งเป็นโลให้นะครับถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับปลาพันตายอยู่นี่ก็ได้ <laughs> อาทิตย์เอาบรรยากาศแบบที่ผมเฮ็ดนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดอยากนอนคืนก็เอาเต็นท์มานะครับห้องน้ำมีให้ครับ ผมเรียบร้อย ตรงนี้นะครับรอฝนลงนะครับแล้วผมนี่ปูหญ้านะครับ ปูหญ้าแล้วก็เททางยางแบบ ธรรมคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับมองมองเต็นท์ตั้งนี่แหละนี่อยู่นี่ นะครับ พี่น้อง
มากินบ่อยากกลับบ้านกันเลย
อืม แต่ผู้ใดนะครับ มีจักรยานกลับมาปั่นกลับไปกลับมาได้ครับ บ่อส่วนนั้นก็สินะครับ เลี้ยงปลาเหมือนนะครับก็สิเน้นให้เป็นพี่น้องเขาตกเบ็ด
เฮ็ดบุญหาบ่แม่น
นะครับตกเบ็ดแล้วก็นะครับเฮ็ดกินก็จะผมเฮ็ดกินเนี่ยครับผมนี่เอาบ้านๆเลย เอาน้ำคางน้องนี่แหละ <laughs> ล้างปลานะครับนี่ นี่เห็นป่ะปลาดุก ผู้ใดได้ปลาหยังกะนะครับเอามาย่างกันกินแต่ว่าก็ต้องนะครับ ก็คือจำหน่ายคือเก่าแหละครับในสวนเขาเนาะนะครับ แต่ว่ากะนะครับอันนี้เป็นรูปแบบนะครับบอกพี่น้องเขาไว้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากมาพักผ่อน แบบสวนเกษตรนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเล่นน้ำก็จะมีนะครับมีเรือมีหยังไงนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับหน้า พุละ หน้าฮ้อนนะครับ มาได้ทุกยามเลยพี่น้องบ่บ่บ่เรียกยามดอกแล้วแต่มักนะครับแล้วแต่พี่น้องเขาที่มานะครับเดี๋ยวคอยพัฒนานะครับพี่น้อง
โอ้เหลียง เรื่องเหลียงเลยวะ
อ๋อกับปลาธรรมชาติเนาะบ่ได้ให้หัวอาหารเด้อเนี่ย เนี่ย สุดยอดนะครับ อันนั้นก็ย่างรถย่างให้เดี๋ยวไปผู้เฒ่าน้ำย่างไปเล้ารถ บรรยากาศดีนะครับพื้นที่สวย นะครับ โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเบิ่ง
อากาศก็ดี
อากาศก็ดี ขาดยาขาดอย่างเดียววะ
เบิ่งปลาหมอ เบิ่งเบิ่งปลาหมอเบิ่งปลาหมอ ปลาหมอชูชก
สุดยอดนะครับ
เบิ่งมือปลาหมอ
ซ้ำกันกับฝ่ามือเลย
มือบ่แม่นน้อยๆเด้เนี่ย
อือหือ
เขาเรียกปลาหมออย่างปลาหมอชุมพร
นะครับอันนี้เขาเรียก
แม่นบ่
บ้านสวนพี่น้องปลาหมอปลาหมอชุมพร อันนี้ก็ที่เอามาลงหาพันโตนะครับตั้งเป้าไว้แล้วนะครับสระข้างหลังผมพี่น้อง นะครับ จมยังมอนั่นได้ยังไม่อีกหลายนึงก็ได้ ปาดเอามาเบิ่งหมานี่แล้วทีนั่น เอาอีกแล้ว
จะขอ จะคงตกได้จะไปยัง
พอแล้วมันสิเบิด เออนี่ครับ
มันมันครับมันมันได้แล้ว
สุดยอดคนหมาน มานี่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 มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ สุดยอดเลยว่ะ ขักขักน้ำกระใสแก้วพี่น้องนะครับปุ่นนะ สามสามมื้อตีแล้ว
สาม
ไม่ไม่ได้ตัวมั้ง
ซื้อมาลองเบิ่งแล้วเด้อันที่ฟ้าๆนะ
ฮะ เพียงไร
เอายาย
มันเริ่มใสไป
ไฟงามคือหยังนี่
ปวดใสแล้ว
อยู่ไหน
เมื่ออีอ้วนมันใสแล้วแฟนมา
น้ำน้ำสีฟ้าน่ะที่ว่าเขาเขาเฮ็ดเป็นอันบ่อน่ะ
แม่นจ้ะ เอาใส่โอ่งห่อหนึ่งแล้วก็เอา ห้อยในสา ห้อยในสาหาห่อ
จักบาท
ร้อยเจ็ดสิบสามบาท
โอ้ คือบ่ฟาดหัวนี่ดิ
ถ้าจะสั่งมาใส่นี่อย่างงามเลยเด้
เออใจเย็น
ฟ้า
อย่าฝ่ามันงามไหล ร้อยมันน้ำเตรียมก่อน ครับบรรยากาศดีนะครับ ที่วันถึกแล้ว ล่อแผนกล่อกันล่อนะครับปลาดุกกูเบิดละบัดทีนี้ โอ้ตาย โอ้ย เห็นแล้วเหรอที่น้ำจิ้ม ไก่มีอยู่เด้วันไก่อยู่ข้างหลังเอากินก่อน เก่งมาทางไหนบุ ปื้ออากาศก็ดีครับเดี๋ยวมื้อนี้นะ
เห็นแต่อยู่ในบ้านน่ะ
สุดยอดเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะเช่วันนี้เราอะเครื่องเสียงเราน่าจะเดินแล้วนะเนี่ย <laughs> เครื่องเสียงเราน่าจะเดินแล้วนะเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงระเบิดเสียงเดียว
อยู่ทางไหนบุ อุ้ยบรรยากาศสุดๆพี่น้องเด้อสุดๆอีหลีนะครับมื้อนี้ พูนมากันหมอนั่นพุ่นพี่น้อง แดดบ่ต้องถามหาเลยมื้อนี้ครับเพราะว่ามัน มันลิ้นมารอบนึงแล้วนะครับพี่น้อง อีกจะน้อยกับอาหารการกินนี่ออกเต็มเลยนะครับ เอาหยังล่อนั่น ข้าวเหนียวข้าวเหนียวผสมกับหยัง ผสมกับเมีย
อาหารเด็กน้อย
ว่าแล้วอ่ะขนาดมันบ่กินเร็วปานนั้นดอก
บ่เท้าแต่ข้าวเจ้ากิน
อืม
ข้าวเจ้ามันนี่หอม
อืมว่า
เพราะว่ามันเป็นข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแม่นบ่
เนี่ยครับ
บูคักคักเอาเอาอีกสองตัว
จัดไปครับ
ปิดงบปิดงบ อีกสองตัวก็ปิดงบแล้ว <laughs> แม่สี่ตัวแล้วย่างไปผู้เฒ่าน้ำ
ไม่เอานำแต่ที่ได้กลับกับ
<laughs> บ่ได้ให้ยายนางให้ยายนาง
ใคร เขาพูดต่อญี่ปุ่นมาได้ครับ
สุดยอดเลยพุ่นนะครับพี่น้อง พุ่นนะ นี่ครับสัมผัสด้วยตัวเองได้เด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี อยู่บ่ว่าแต่สิอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับกลับมาพักผ่อนหย่อนใจเมืองไทยกลับมา พักร้อนนะครับหนีหนาวมาร้อนหรือว่ากลับมายามบ้านยามซองนะครับผู้ใดอยู่ต่างประเทศหรือว่าผู้ใดอยู่ในกรุงเทพนะครับอยากมาพักผ่อน นะครับเอาบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับเด้อนะครับ เบ็ดนะครับเดี๋ยวจะจัดการไว้ให้นะครับสำหรับเบ็ดด้ามไม้ไผ่เอาธรรมดาเขานี่แหละ เงี้ยกะข้าวเหนียวข้าวเจ้าเขานี่แหละอืม
เชือก เชือกอย่างปอฟัง
<laughs> ไอเชือกปอฟางเขานั่นแหละนะครับเอาแบบบ้านๆเขานะครับนี่ นะครับหลายๆคนก็มักบรรยากาศแบบนี้นะครับผม บ้านสวนเนาะ ล้อมรอบด้วยต้นไม้นะครับน้อยใหญ่กันเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ ผู้ใดอยากย่างอ้อมสวนก็จะนะครับย่างเบิ้งก็ได้นะครับผมว่าได้ถึงรอบบ่บุนี่ <laughs> มันใหญ่พี่น้อง แต่ผู้ใดมาช่วงนี้ก็ที่พ่อผักหวานนะครับเด้อ แล้วก็ฝนลงอีกน้อยก็ที่พ่อหน่อไม้นะครับแล้วก็บักม่วง อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมอชุมพรนะครับ นี่เลี้ยงอลาม
โคตรปะหมอ
อืมนะครับ ตัวใหญ่อันนี้ไส้เบ็ดมีแต่ตกเอาทั้งนั้นนะครับบ่ได้วานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มีแต่ไอ้ตกเอานะครับ ให้มันได้จักสองตัวเด้อ ปลาลูกสมุนก็หลายแต่แพะ โอ้คักอยู่ดอกลูกสมุน อันนี้นะครับปั่นจักรยานไปกลับได้เด้อครับพี่น้อง ใบไม้กำลังออกนะครับใบไม้กำลังออกเต็มเลย ใบพยุงใบแดงใบสักใบหลายๆใบนะครับออก กำลังเริ่มเขียวนะครับพี่น้อง เขามีอย่างกินกลับล่ะ
นี่ผักอ่ะ
บ่อันนี้แล้ว สุดยอดนะครับตัวใหญ่ดีพร้อม
ผักชีเป็นสวน ผักชีเป็นสวน
โอ้ผักชีเยอะ บรรยากาศดีนะครับ บ่แดดนะครับมื้อนี้บ่แดดอีหลีบ่ฮ้อนหนาวพร้อมนะครับจนได้ใส่เสื้อกันหนาว นะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวไปเอาทานอยู่ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งน้ำนะครับมื้อนี้ ผมพี่น้องบ่หันกะนะครับผมว่าสิปิดคลิปแล้วก็เลยลืมปิดนะครับเพราะพอดีกำลังย่างปลานะครับผมพี่น้อง นะครับพอดีปิดคลิปกับคำพอดีนะครับกำลังนั่งเพลินๆกันนะครับก็เลยลืมถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง นะครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วพี่น้องเด้อครับ ได้ที่ไผที่มันนะครับผมพี่น้องนะครับนี่เบิ่งเอารถ นะครับย่างปลากะนะครับกินไปเรียบร้อยถึงเอาไปให้ผู้เฒ่าน้ำนะครับนี่ อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อคืนนะครับปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งวังคลิปวังหันยาม ยามแลงนะครับผมประมาณจัก ห้าโมงหกโมงแลงกว่านะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็ถือโอกาสแล้วครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนไปน้ำนะครับผมนี่ นะครับ ก็เดี๋ยวสิพยายามถ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำเรื่อยๆนะครับสำหรับบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามเที่ยงยามบ่ายนะครับเก็บผักเก็บมี นะครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มลงแล้วนะครับเล็กๆน้อยๆพอได้ห้ำดอกบักม่วงนะครับเด้อ นะครับแล้วก็ พอได้นะครับอากาศชุ่มชื้นคือจังมื้อนี้ครับโคตรหนาวพี่น้องเด้อ
ของหวานของฝากเอ้ผักหวาน
อืม ผักหวานอยู่ไหนเช่น
คนรุ่นของฝาก
โอ้ บางแรงลืมลืมพี่น้องได้ผักหวานนะของฝากกันนะครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งดู นะครับเก็บฝากเพื่อนนะครับ นะครับ
โอ้นี่มียอดงามๆมา
เดี๋ยวดูเบิ่งดูเบิ่งดูเปิดนี่อันนี้คือผักหวานเก็บฝากหมูนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ฝากอีหลีหรอกพี่น้องอันนี้เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อนะครับแต่ว่าอีหลีก็ นะครับขีดเงินนะครับเด้อขีดละสามสิบบาทพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับอันนี้เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อว่าฝากหมูนะครับเด้อพี่น้องนะครับเอาไว้เดี๋ยวสั่งขีดมาแล้วนะครับจ่ายเงินเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับนี่จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากนะครับชมบรรยากาศบ้านๆบ้านนอกอีหลีนะครับ อยู่กลางโคกประมาณนะครับห่างจากหมู่บ้านประมาณสามโล สองโลกว่านะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นะครับแต่ว่าก่อนมาก็ต้องโทรบอกล่วงหน้าก่อนนะครับบ่แม่นว่าสิมาเลยนะครับเพราะห่าลางเที่ยผมก็บ่ได้อยู่สวนนะครับผมก็มีภารกิจหลายอย่างหลายแนวนะครับผมก็ถ้าผมบ่ได้อยู่ก็สิบอกทีมงานนะครับ ทีมงานให้ ให้เราโทรนะครับพี่น้องเด้อนะครับให้ให้เราโทรนะครับเพราะว่าพากันเฮ็ดเราโทรกินเองนะครับนี่เพราะว่าบ่บ่มีเงินซื้อกินเหล้า
ลูกลูกพี่ลูกพี่ให้ยังให้เราเขา
<laughs> นะครับ กับบรรยากาศดีนะครับห้องน้ำก็มีเรียบร้อยนะผู้ห้องน้ำอยู่ไกลได้อพี่น้องเด้อ นะครับโครงการต่อไปนะครับถ้าฝนลงก็เป็นปูหญ้าที่ผมบอกเบื้องต้นได้หลายคลิปแล้วนะครับผม แต่ว่ารอฝนอย่างเดียวนะครับกำลังสิกดกดปุ่มนะครับตอนนี้เลี้ยเลี้ยแต่กดปุ่มนะครับกดปุ่มมาท่านได้ พอฝนมันลงผมจะหยาผมตายนะครับบอกง่ายรถ นะครับ เอาจังจังสั้นเหรอพี่น้องเนาะจะไม่พอกันคลิปต่อไปเลยนะครับผม